ครับสวัสดีนะนานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้มีนี่ครับสินค้าตัวนี้นะน่าใช้มานานแล้วแหละครับแต่ว่าก็มาลงเพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับนานาหลายๆท่านนะครับตัวนี้เป็น buzzbait King Fox นะครับทุกคนตัวนี้เป็นใบเคาะนะต้องบอกว่าเสียงใสมากทุกคนครับ ทำจากอลูมิเนียมนะครับใบหมุนเนี่ยใบพัดเนี่ยนะฮะแต่ว่าใบเคาะสีเหลืองเนี่ยเป็นทองเหลืองที่นำเข้าจากอเมริกานะครับ ขนาดสิบสองเซนนะ น้ำหนักยี่สิบห้ากรัมครับตัวเบ็ดเป็น วี เอ็ม ซี High Carbon นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแข็งๆเลยนะ เนี่ยฮะ ตอนนี้เป็นสีฟ้าสีฟ้า เป็นสีฟ้าครับสีฟ้าแล้วก็ท้องออกเป็นเหลืองๆนะครับทุกคนนี่ฮะ น้ำหนักดีตีไกลอ่ะ โอเคครับมาดู action แล้วก็มาฟังเสียงนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นงาน ปลาเขื่อนนะทุกคน ปลาเขื่อนปลาป่าเนี่ยชะโดนะครับ นอนหลับๆอยู่นี่มีสะเทือนนะครับ เสียงแหลมมากทุกคน อันนี้คือกรอธรรมดาเลยนะกรอช้าๆนะ โอ้โหเสียงดังมาก น้ำหนักไม่ต้องห่วงครับหวดได้สุด สุดเขื่อนอะ <laughs> ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรได้แน่นอนนะ นี่คือกรอช้าๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมลอง speed ดูนะ ครับ ปลาเขี้ยวๆเนี่ย ปลาที่ออกมากัดยากๆเนี่ยผมบอกเลย ถ้ามีตัวนะฮะตีไปนี่คือออกมาแน่นอนนะทุกคน เสียงใสกลิ้งเลยอ่ะ มันเป็นใบทองเหลืองนะครับนำเข้าจากอเมริกานะ ครับก็ลองไปหามาใช้กันดูนะครับ buzzbait King Fox นะครับตัวนี้น้ำหนักดีตีไกลนะแต่ว่าตัวเบ็ดตรงนี้มันไม่ใช่ข้ออ่อนนะฮะเป็นข้อแข็งติดนะ ผมได้มาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็เผื่อเป็นการตัดสินใจให้นาๆนะครับ เสียงใสกลิ้งเลยทุกคนโอเคครับไปลองหามาใช้ดูนะฮะ